สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทุกท่านครับผม เช้านี้พ่อใหญ่ชายสิพาพี่พาน้องมาลุ้นยามมุ้งกุ้ง บริเวณหมายกะ สาใหญ่นี่แหละครับผม นี่ครับผม ตอนนี้เซียนสวยเฮากำลังลงไปกู้ไปเก็บอยู่ หมานหรือบ่หมานมาลุ้นครับผม เข้าบ่เข้า เข้าหยังละบาดนี้ โอ้ย เข้าปลานิล กุ้งบ่เข้า ดันเข้าปลา
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนใหญ่ครับพี่น้องผม ปลาปาก โอ้ เหยื่อหยังคือดีแท้ นี่ครับผม นี่พี่น้อง โทษ ตะเพียนใหญ่ นอนดักลากอยู่ครับผม ลุ้นหลังต่อไปครับพี่น้องผม หลังนี้ <laughs> มาแล้ว เพิ่นยามมาแล้วสองหลังครับพี่น้องผม เข้าตั้งแต่ปลา หลังต่อไปครับผมบัดนี้ ลุ้นหลังต่อไปครับพี่น้องผม พุ่นเฮ็ดทุ่น เฮ็ดทุ่นไว้ เฮ็ดขวดไว้ อันนี้เซียนแอร์ครับพี่น้องผม อันนี้หลานเขย
ลูกเขย
ลูกเขยเรา ไปลุ้นหลังนั่นครับพี่น้องผม ทุ่นลอยอ่องลองอยู่นั่น เซียนสวยกำลังลง หำเปียกเด้อ
เปียกแล้ว
หำเปียกแล้ว <laughs> เอ้า เข้าบ่เข้า ลุ้นกันครับผม โอ้ เห็นยังไง
โอ้ย มันหอดตัวนี้
โอ้ หลังนี้ขาดครับพี่น้องผม
โอ้ย
โอ้ย บ่มัด นั่งปานบ่มัดเลย
โอ้
โอ้ย
บ่มัดก้นครับพี่น้องผม บ่มัดก้น บาดนี้ก็ออกเบิดติล่ะ
ออกเบิดเด้อ
เออ บ่หมานหลังนี้บ่หมาน
บ่ได้มัดก้นมันนี่ นี่
บ่มัดก้น
ขาด
ก้นขาด โอ้ย
โอ้ย เอา บ่เป็นหยัง ลุ้นหลังใหม่ หลังต่อไปครับผม
เออ ตัวนี้ถืกปลาอีกแล้วเฮ้ย
ลุ้นหลังนี้ครับพี่น้องผม
ถืกปลาอีกแล้วนี่ นั่น
อุ้ย คือหมานแท้เกาะ
โอ้ย กุ้งมีอยู่แต่ว่าบ่หลาย นั่น
โอ้
โอ้
ลอบดักกุ้งดันเข้าป่าบัดนี้ <laughs> โอ้
เอาหลังมา เอาหลังมา โอ้ย บ่แม่นของเฮา
เขาเจ้าลืมนะเนี่ย
ปลาหยัง เอาขึ้นมาเบิ่งแหน่
เดี๋ยวให้ที่เดี๋ยวเอาขึ้นไปให้เบิ่ง เขาจะเป็นผู้ใหญ่
อันนี้บ่แม่น สงสัยเขาลืม
เขาลืม มันขาดไปเลย
เออ มันขาดเบิด
ของคนอื่น
โอ้ย โยนแม่งไว้นี่
ถิ่มซะตัวนั้น นี่ หลังนี้ ปลาหยังฮึ
น่าจะปลาในบ่
อู้ กุ้งก็มีครับพี่น้องผม พอได้ป่นได้แจ่วอยู่ครับผม <laughs> สุดยอด สุดยอด
ย่างเยก ย่างเยกพุ่น
ฮะ
นี่พุ่น ย่างเยกหาหลังพุ่น
เออ เดี๋ยวไปลุ้นครับผม บาดนี้ยังอีกหลายหลังอยู่ ครับพี่น้องผมตอนนี้ก็ 7 โมงกว่าๆ 7 นาฬิกาเศษๆครับผม รุ่นหลังต่อไปครับพี่น้องผม หลังที่ 3มีบ่ เปิด
โอ้ยบาดนี้
อะญาเลยบาดนี้
กุ้งล้วนๆเลยบาด
ล้วนๆโอ้สุดยอดครับพี่น้องผม
นั่น กุ้งเครื่องปลา
เทิงกุ้งเทิงปลาครับผมบาดนี้เอาขึ้นมาเบิ่ง
เอา
โอ้มุ้งยังมาดีแท้กว่า มุ้งดีหรือเงียดีนี่
ล้วนๆเลยนั่น
<laughs> นี่
เออ
สุดยอดครับผมนี่
แล้วนั่งเยียพุ่น
นี่ผลงาน โอ้ยสุดยอดครับผม เหลืออยากเหลือกินครับผมรุ่นหลังต่อไป อ้าวรุ่นหลังต่อไปครับผม ใส่ทุนไว้ ใส่ทุนขวดไว้เดี๋ยวลืมเดี๋ยวหลง
ล้วนล้วนล้วน
ลุ้นกัน เป็นจังใด
โอ้ยจัง
จังบักสังอีกแล้ว
กุ้งหลายตัวนี้ โอ้ย
เอาขึ้นมาเบิ่งกันนะจานสวย
กุ้งนะ
เอาขึ้นมาเบิ่งเนี่ย เอาขึ้นมาขึ้นมาโอ้กุ้งมีตัวงามครับผม
กุ้งวัด
เทิงกุ้งเทิงปลาเพื่อกุ้งตัวบักใหญ่นึงครับผม ถือว่าตัวใหญ่งามได้นี่
ลงแล้วพุ่นน่ะ
นี่พูดอ่ะ
เอ้ย
โอ้ยสุดยอดสุดยอด โอ้เหลืออย่างเหลือกินครับผม
ที่แดง
พูดอ่ะ
เออยังอีกสองพอ
นั่งอีกสองหลังรุ่น
ไปรุ่นอีกสองหลังครับผม รุ่นหลังนี่ครับพี่น้องผมบาดนี่ เหลืออีกเจ้าหลัง เอ้า โอ้
มีคือเก่ากุ้งก็มี
สุดยอดดีแล้วเทิงกุ้งเทิงปลาโอ้ยเป็นหยังคือ เนี่ยยังมาดีแท้
โทษนะ โอ้กุ้งก็มี
เนี่ยคือดีแท้
โน่นกุ้ง
พูดอ่ะกุ้งครับผมเทิงกุ้งเทิงปลาครับผม
โน่น
โอ้ยสุดยอดสุดยอด นี่สุดยอดอีหลีหมานเป็นหมานครับผม
ไพ่บาทที่เหลือเมื่อไหร่วันนี้
โอนต้นเลย เหลืออีกหนึ่งหลังครับผม รุ่นหลังสุดท้ายครับพี่น้องผม เขาบ่เขา
เพียบ
เพียบคือเก่า
เพียบ กุ้งก็มี
เทิงกุ้งเทิงปลาครับพี่น้องผม
เพียบเพียบเพียบ
โอ้ย
โอ้ย มึงไง
สุดปลาตะเพียนครับพี่น้องผม
คือคู่หลัง
เทิงปลาตะเพียนเทิงกุ้งครับผม
เมื่อแล้ว
เขาทุกหลัง
ได้
พูดอ่ะ
โอ้ย
นี่ครับพี่น้องผมผลงาน สุดยอด สุดยอดเซียนแอร์กับอาจารย์สวย
โอ้
เนี่ยครับผมบรรยากาศหมาย เอาบรรยากาศงามๆมาฝากพี่ฝากน้องครับผม หาอยากหากินมันๆ พอได้อยากได้กินครับผม เอาบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องนำ ตอนนี้ก็ 7 โมงกว่าๆครับผม
โปรดติดตาม
ไปสรุปผลงานครับผม ครับผม สรุปผลงานครับผม ผลงานลอบกุ้งของเฮา นี่ ได้กุ้งจักโตบ่นี่ กุ้งบ่ค่อยมี <laughs> มีแต่ปลาเข้าครับพี่น้องผม อันนี้ก็ลูกเขยครับพี่น้องผม หลังที่สองของเรา มีแต่ปลาอีกคือเก่าครับพี่น้องผม <laughs> ปลาตะเพียน ปลาตะเพียน ปลาปากนั่นละ หลังที่สามครับผม นี่ โอ้ ลอบยังมาหมานแท้ หมานปลาบ่แม่นหมานกุ้ง ลอบกุ้งแต่ว่าเป็นปลาครับพี่น้องผม
ปลาเข้า
ปลาเข้า นี่ครับผม สุดยอดผลงานครับผม หลังสุดท้ายครับพี่น้องผม
ปลาใน
อันนี้ปลาในเขาครับพี่น้อง ลอบกุ้งแต่เป็นปลาในใหญ่ครับผมนี่ ปลาในมันเข้าไปกินหัวอาหาร มันถืกกินหัวอาหารกับเขาครับผม นี่ครับพี่น้องผม สรุปผลงาน ยามลอบกุ้งเช้านี้ของเฮาครับผม <laughs> ยามลอบกุ้ง แต่ปลาเข้าครับพี่น้องผม นี่ปลาใหญ่เข้าครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากพี่ต้อนน้องส่ำนี้ครับผม ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆการติดตามครับผม ขอให้พี่น้องทุกๆท่านอยู่ดีมีแฮง ถืกเลข ถืกเบอร์ <laughs> ร่ำๆรวยๆ <laughs> หมานหมานหมาน นี่เลดี้เพิ่น นี่ครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ